มาจ้าพี่น้องสิพาไปเบิ่ง หน่อไม้หาหน่อไม้กันเด้อหักเอาหน่อไม้ ก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงแก เขาก็ปลูกไว้ บ่ให้มันมีหลายเด้ ก่อหนึ่งบ่ให้มันมีหลายฟันออก ฟันออกพี่น้องฟันออก ฟันออกให้มันห่างๆ อย่าให้ก่อมันแน่นกัน ก่อมันแน่นกัน มันสิออกบ่ดี เขาก็ฟันออก ตัดตัดออกเลย ตัดต่อมันออก ตัดต้นมันออกให้มัน มันก็สิเกิดอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์ เขาก็ขาย ต้มไปขายขายนอดิบ ออกอยู่เบิดปีเด้พี่น้องออกอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์ ยาวเนี่ยกินบ่ทัน หลาย ข้อดีของไผ่ไผ่เลี้ยงนี่ มันสิมีอ่อนมันสิอ่อนๆ อันสิเป็นนอลืมแรง หน่อไม้ลืมแรง คืออีกชื่อหนึ่งก็ เอิ้นว่านอกิมซุ่ง ออกดีดีเด้อพี่เจ้าค่ะ กอเพิ่นกับบ่ใหญ่เด้ เบิ่งเบิ่ง เพิ่นสิออกดีออกหลายโลด ออกเต็มกออยู่ กินบ่ทันเลยพี่น้องกินบ่ทัน เขาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม บ่มีหนามเด้ นั่นกอก็บ่ใหญ่กอน้อยๆบ่ให้มันมีหลาย คันมี ลำมันหั่นคันมีเฮาก็ตัดออก ตัดออกเลย ออกอยู่เบิดปีเบิดชาติ เจ้ามาเบิ่ง บ่ให้มันมีหลายก่อ ให้มันห่างๆ เฮาเฮาค่อยๆตัดออกเรื่อย ออกอยู่เบิดปีเบิดชาติ คันมีน้ำ น้ำมันไหลมาเนาะมันงามเนาะ ออกดีปานยังมา ว้ายอันนี้เป็น กิมซุ่งลืมแรง ชื่อเพิ่นว่า กิมซุ่งลืมแรงบ่มีน้ำเลยพี่น้องข้อดีมันน้ำบ่มี เนาะน้ำบ่มี ดีปะคัก น้ำบ่มี ออกเต็มก่ออยู่ คน แต่ว่า ตอนเราปลูกเราอย่าเอาต้นมันไว้หลายเอาลำมันไว้หลาย มันก็สิออกจังซี่ล่ะเห็นบ่ บ่แม่นหน่อน้อยเดะจริงๆแล้วบ่มีหน่อน้อยมีแต่หน่อใหญ่ๆ เราปลูกไว้เพื่อการค้าการขายเป็น อันนี้สิแม่น สิแม่นหน่ออัน มาไผ่เลี้ยง มาไผ่เลี้ยงได้นี่เด้อ เป็นหน่อไผ่เลี้ยง ออกดีคือกันนี่ ต้นห่างๆ อย่าอย่าเอาลำมันไว้หลายถ้าเอาลำไว้หลายมันสิออกบ่ดีก็เอายาก อันนี้ เราก็ฟันลงไว้ฟันลงไว้ เราก็ไปใส่ประโยชน์น่ะ ไปใส่ประโยชน์ บ่ทันใหญ่ ผู้ใดอยากซื้ออยากได้ก็มาเอาเด้อพันธุ์มันหมดน่ะจ้ะ นี่ ออกหลายอีหลีเด้ ออกหลาย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เปียกมันนะเสีย เขาเฮ็ดแล้วเขาก็เอามาใส่ให้มันเป็นปุ๋ยพุ่น เอาบ่ทัน ออกเต็มกออยู่ กินบ่บาดบ่ไหว มึง มันก่อนนี่ มีแต่อันเดียวเป็นตาสะอ่อนบ่เจ้าว่า นี่ พามาเบิ่งหน่อไม้มาส้มหน่อไม้ ไผ่เลี้ยง เด้อ ส้มหน่อไม้ไผ่เลี้ยง มันหลายอีหลีได้บ่แม่นน้อยๆเจ้าเบิ่ง จ้า คลิปนี้ก็บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ พามาเบิ่งหน่อไม้ คันผู้ใดอยากได้ก็